เพราะการสักคือการบันทึกที่ฝังลึกลงไปถึงเนื้อในและไม่สามารถแก้ไขได้อีกนะคะทำให้คุณสมบัตินี้ค่ะทำให้ศิลปินหญิงคนหนึ่งนะคะนำการสักมาเป็นเอกลักษณ์ในการทำงานศิลปะที่มักจะเชื่อมโยงเรื่องเพศหญิงอยู่เสมอค่ะซึ่งแรงบันดาลใจที่เป็นจุดเริ่มต้นก็มาจากคุณแม่ของตัวเองติดตามจากรายงานและโลกศิลปะกับคุณกริษฐาดีมีค่ะ
ลายดอกไม้และผีเสื้อเกาะเกี่ยวกันดูคล้ายอวัยวะภายในของเพศหญิง สักลงบนหนังสัตว์ขึ้นรูปเป็นรูปทรงของผู้หญิงตั้งครรภ์สื่อว่าการเกิดเป็นสิ่งสวยงาม หากหนามแหลมยังแทนอันตรายที่ผู้เป็นแม่ต้องเผชิญ เมื่อต้องโอบอุ้มชีวิตน้อยๆให้ปลอดภัย งานศิลปะชุดนี้ได้แนวคิดจากผู้คนปัจจุบันที่หลงไหลไปกับสิ่งนอกกายจนมองข้ามคุณค่าในตัวเองจากผลงานศิลปะนิพนธ์ปริญญาตรีของสุวิมลเจริญสุข ต่อยอดเป็นผลงานอีกชุดที่เปลี่ยนวัสดุเป็นยางพารา แล้วใช้ร่างกายตัวเองทำแม่พิมพ์ สื่อความทุกข์ที่เกิดจากกิเลสด้วยการสักลวดลายแนวถนัด การเชื่อมโยงเพศหญิงเข้ากับงานศิลปะ คือเอกลักษณ์ที่ศิลปินวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้แรงบันดาลใจสำคัญ คือความรักจากแม่
กว่าจะได้เรามาเนี่ยยาก ซึ่งแม่ทุกคนก็คิดว่าน่าจะพูดแบบนี้นะ เออ ก็ตามที่เราโดนปลูกฝังมา <laughs> ก็บอกว่า เออแม่ผ่าท้องมาหลายครั้ง แล้วก็แบบว่าแม่เกือบจะตาย เกือบจะไม่มีชีวิต ไม่ได้เป็นห่วงว่าเราจะออกมาหน้าตาดีไหมเลย คือเราออกมาสมบูรณ์แบบไหม ครบ ครบสามสิบสองประการไหมอะไรเงี้ย อวัยวะ คือเขาห่วงเรื่องนั้นมากกว่า จนจนโตมา ก็ ไม่ ไม่พ้นความเป็นห่วงของเขาอะ
ลายสวยๆบนตัวพี่สุนะคะ ก็เป็น body paint ค่ะหมึกเฮนน่าที่จะจางไปเองภายใน เจ็ด วันนะคะ ส่วนหนึ่งเจ้าตัวก็บอกค่ะว่าไม่ได้อยากให้มีลายอะไรที่จะติดตัวไปตลอดชีวิตด้วยการสักนะคะ และก็สัญญากับคุณแม่ไว้ด้วยค่ะ ว่าจะไม่สักตัวเอง ก็เลยใช้เทคนิคการสักแบบนี้นะคะ สร้างสรรค์งานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากกว่าค่ะ
ไม่เพียงเป็นเทคนิคที่ภูมิใจ แต่การสักยังสื่อถึงความหลงของมนุษย์ที่ยอมทนเจ็บเพื่อแลกกับความงามบนเปลือกนอก การลงเข็มบนวัสดุธรรมชาติแต่ละครั้งทำให้เกิดร่องลึกซึมซับสีสันเข้าไปภายใน จึงแทบแก้ไขไม่ได้นอกจากการต่อลายเพิ่ม แต่กลับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้สุวิมลต้องแน่วแน่และมั่นใจ ที่จะฝากความคิดและฝีมือไว้ในชิ้นงาน เพราะนี่คือบันทึกที่ไม่สามารถลบทิ้ง
มองว่าการสักอ่ะมันเป็นการบันทึก การบันทึกความทรงจำ การบันทึกเรื่องราว บันทึกช่วงเวลา ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีการบันทึกที่แตกต่างกันไป การเขียน การระบาย การวาดอะไรเงี้ย เราคิดว่าอันเนี้ย มันเป็นการบันทึกที่แบบลึกอะลึกลงไปอะให้มันซึมลงไปในหนังอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วก็แบบว่า ก็เลยเลือกเทคนิคนี้มา ดักแด้ มันเป็น วงจรไหนของผีเสื้อเป็นขั้นตอนไหน
ลวดลายซับซ้อนบนจิตรกรรมที่มีผิวหนังรองรับแทนผืนผ้าใบยังเกิดจากการศึกษาด้านกายวิภาคเพื่อให้ผลงานจากจินตนาการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่จริงซึ่งจะส่งผลต่อการรับรู้ของผู้ชมสุวิมลเจริญสุขกำลังเตรียมผลงานส่วนหนึ่งไปจัดนิทรรศการรวบรวมยุวศิลปินสร้างสรรค์งานศิลป์กับศิลปินแห่งชาติรุ่น
แล้วเราก็เอามา หยิบมาออกมา มีดอกไม้แล้วก็ สอน อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีแบบ
หนึ่งถึงเจ็ด ในช่วงเดือนกันยายนนี้หวังส่งต่อแนวคิดของศิลปินรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นในคุณค่าของเพศหญิงกฤษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน